ล่าสุดแต้ว ณฐพร ควงไฮโซณัยจัดทริปฮันนีมูน รักสองปีลุ้นลั่นระฆังวิวาห์ล่าสุดแต้ว ณฐพรควงไฮโซณัยจัดทริปฮันนีมูนไปไกลถึงต่างแดน เป็นแก๊งนางเอกที่มักจะมีโมเมนต์รวมตัวแฮปปี้ ทั้งนัดปาร์ตี้ ไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง สำหรับห้าสาวแก๊งเฟอร์บี้ มิวนิษฐา แต้ว ณฐพร มิ้นท์ชลิดา แมทภีรนีย์ และเต้ยจรินพร แถมแต่ละครั้งที่เจอกันก็มักจะควงหวานใจของแต่ละคนไปด้วยอย่างล่าสุดสามสาวแก๊งเฟอร์บี้ก็นัดออกทริปเที่ยวรับต้นปีที่ญี่ปุ่น ไปเล่นสกีด้วยกันท่ามกลางหิมะขาวโพลน พร้อมด้วยหวานใจของแต่ละคนแบบมากันเป็นคู่ ได้แก่มิวนิษฐาไฮโซเซน ก็ได้โพสต์ภาพหมู่ของทั้งหกคนขณะกินมื้อแรกด้วยกันที่ฮอกไกโดแบบแฮปปี้สุดๆ งานนี้เพื่อนสาวร่วมแก๊งอย่างแมทภีรนีย์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่าตามไปซะดีไหมทำเอาแฟนคลับมาเชียร์อยากให้ตามไปพร้อมพาเต้ยไปด้วย จะได้ครบแก๊ง ก่อนที่สาวมิวจะบอกว่ายังทันนะ และเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้ lucky in game แถม lucky in love สุดๆ สำหรับซุปตาสาวแต้ว ณฐพรเตมีรัก เป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้เธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซหนุ่มพันล้าน ประไนย และทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศเมื่อช่วงสิ้นปี จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเที่ยวเพลินยังไม่กลับไทย ล่าสุด แต้วได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเช็คอินที่สวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Adventure is out there หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมาย